กิจกรรมความเพียรรุ่นมหาจากยายักรพรรดิยอดวันครั้งที่53วันที่3กุมภาพันธ์2568อิทรีย์ที่3าับ3ค่ะวันที่สิบแพระมหาพระวิหารพระนารายณ์เวทา่เอวามีสุตังเอกังสมัยยังปะขาวะยาจสา,าวติยังวิหาราติเพตะวะนีอานาคปินที่กัดสาอารามีจัตตาโรโคปะขาวะ อารามีตัตรลคูปะขวาพิทูอมันเจสีพิฆาโวติพระธันเจต,ติเต,ตพติทูเข้าเขาโตปัจจสุงสูงปะขวาเอเต,ตัถวจะวีตายาพิฆเวเจจูมิมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาป้าหูลีกตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปาริจิตายาสุสามานัตถายะเอากาทะสานิสังสาปฏิการขากตรมีมะเอากาทศสาสะุขังสุปกิ สุขังปฏิปุติตินาตาปะกังสุปีนังนัสสสติมน,นุษยานางปิโยโหตินอมนุษานางปิโยโหนติเทวตาภคันตินาสะอาคิวาฮิสังวาสัตังวากรมติตัวตังจิตตังสมาธิ ติมุขวานโนวิปัสสิทธิติอุสมุโลกาลังกาโลติอุตลิงปปตะวิชันโตธวพัมมโลกูปะโคโฮติเมตายะพิขเวเจจโทมุตติยาอาเสวิตายะพาวิตายะพระคูนีกตายาญานีกตายะวัตถุกตายะอนุณทิตายะปาริกิตายะสุสัมาณัายะอีมีเอกาทัานิสังสาปปิกังขาอิทิฮโนทิโสพระนามิตาเจโทมุตติอัตถิอาทุ โอธิโสพระนามิตาใจตัวมุติอัตถิทิสาพระนามิตจใตัวมุติกติหาการีหิอนุทิโสพระนามิตาเจโตมุติกติหาการีหิโอทิโสพระนามิตาเจโตมุติกติหาการีหิทิสาพระนามิตาใจตมุติปัญจหากาลีหิอนุทิโสพระนามิตาเจโตมุติสัตหากาลีหิเอาทิโสพระนามิตาเจโตมุติพัสหากาลีหิทิสาพระนามิตาเจโตมุติคตเมหิปัญจหากาลีหิอนุทิโสพระนามิตาเจโตมุติ สเพสตาเวลาพยาประชาณีการสุเกียตนังปริหารันตุสเพปนาเวลาพยาประชาณีการสุเกียตนังปริหารันตุสเพปุตาเวลาพยาประชาณีสุเกียตนังปริหารันตุสเพปุคลาเวลาพยาประชาณีการสุเกียตนังปริหารันตุสเพอัตภาวะปาริยาปนาเวลาพยาประชาณีคานสุเกียตนังปริหารันตุอิมีหีปัญจหากาลิหีอนุทิโสภนาเมตตาเจโตมุติกัจจมีหีสตหากาลิหีอนุทิโสภนาเมตตาเจโตมุติสัพพาอิทิยูเวลาพยาประชาณีการสุเกียตนังปริหะนังป ุริสาเวลาพยาประชานิคารสเกีอาจารั์พันิครสีอาาพยประชานิคารสกีอตจารั์พะชันตคารพสีอาารยาประชายนิคาร์สกียตจารย์พนชัยนาเ์สวาารยประชานิคารุเกียตารง์พะชายนิเพร์สกีอาลารยประชานิคารสกียตจรยงพันตุสพสีอาาิกมนิารกีารยชานิคารสเกียตรันตค จะมหิสัตหการิหิอที่โสภณะเมตตาเจโตมุติก็มีหิทัตหการหอหิทิสาพณะเมตตาเจโตมุติสเพปุรัติมายาที่สายสตาวเวลาพยาประชาชนาสุกิยตั้งปัญหาตตัวสเพปัชิมายาที่สายสตาเวลาพยาประชานใคาสุกิอานังปัญหาตตสเพอุตลายาที่สายยสตาวเวลาพยาประชานใคาสุกิตังปัหาตั้ตุสเพอยะที่สายยสตาเวลาพยาประชานาสุกิยานังปัหาตตสเพปุรัติมายาะทีสายะสตาวเวลาพยาประชานในคาสุกิอา นิคารสขีอาตังปหาลันตุสเพอุตยันที่สยสตาเวลาพยาปะชานิคารสขียาตังปัญหาลันตุสเพทักขินายาที่สายยสตาเวลาพยาปะชานิคารสกียาตังปัญหาลันตุสเพเหติมายะที่สายสตาเวลาอพยาปะชานิคารสขียตัณหปัญหาลันตุสเพอุปาิมายาที่สายสตาเวลาพยาปะชานิคารสขียาตัปัญหาลันตุสเพปุรัติมายาที่สายปนาเวลาพยาปะชานิคารสขียาตังหปัญหาลันตุ สับทีปรชชิมายาที่สัญญาปานาวเวลาชาวประชามีทาสเทียกำังการลิหารัานตุ สเพอุตรายะที่สายปานาเวลาพยาประชานินคาสุเกียตระนังปาริหานันตุสัพเพทักขินายะที่สายปานาเวลาพยาประชานินคาสุเกียตระนังปาริหานันตุสภพปุรัติมายะอนุที่สายปานาเวลาพยาประชานินคาสุเกียตระนังปาริหานันตุสัพเพปัชิมายะอนุที่สายปานาเวลาพยาประชานินคาสุเกียตระนังปาริหานันตุสัพเพอุตราย่านที่สายปานาเวลาอัพยาประชานินคาสุเกียตระนังปาริหานันตุสัพเพทักขินายาที่สายปานาเวลาพยาประชานินคาสุเกียตระนังปาริหานันตุสัพเหติมายะที่สายปานาเวลา ประชานนิาสุเลตัณฑ์ปาิหารลันตุสอุปิมายะทิสายะปานาเวลาประชานิพานสุคิเล,ลตัณฑ์ปาิหารันตุ สัพเพปุรัติมายะที่สัญญาพุตตาเวลาพยาประชานนคันสุเกียรตานังปริหานันตุสัพเพปัชิมายะที่สัญญาพุตตาเวลาพยาประชานนคันสุเกียรตานังปริหานันตุสัพเพอุตรลายะที่สัญญาพุตตาเวลาพยาประชานนคันส um ุเกียรตานังปริหานันตุสัพเพทักขินายะที่สัญญาพุตตาเวลาพยาประชานนคันสุเกียรตานังปริหานันตุสัพเพปุรัติมายะที่สัญญาพุตตาเวลาพยาประชานนคันสััพเปิยุเายปะชกีสยรตานังปริหานันตุ สัพเพอุตล <st> ัยยะอันท <t uss accumulate> ี่สายะภูตาเวลาพญาประชานิคันสุเพียร์ตนังปริหารตุสัพเพทักขินายะอันที่สายะภูตาเวลาพญาประชานิคันสุเพียร์ตนังปริหารตุสัพเพเหตุที่มายะที่สายะภูตาเวลาพญาประชานิคันสุเพียร์ตนังปริหารตุสัพเพอุปริมายะที่สายะภูตาเวลาพญาประชานิคันสุเพียร์ตนังปริหารตุสัพเพปุรัติมายะที่สายะภูคลาเวลาพญาประชานิคันสุเพียร์ตนังปริหารตุสัพเพปัชชิมายะที่สายยาภูคลาเวลาพญาประชานิคานสุเพียร์ตนังปริ พระพทักษ <an> ินายะที่สายยบุคลาเวลาพี่อระชานิค่ะสุเทยจนังปนารนตุพรพิทักิมนยะที่สายญาบุคลาเวลาพี่อชานิค่ะสุเทียจะนังพระารนตุพะพิันยะอุิศญยบุคลาเวลาพี่อชานิค่สุเทียจนังประิหารนุพพิทัยะอุิสยะ บุคลาวีระพยาพยากรคาสกีจรอาารังปันหานันตุสภิทัศนยาอันพี่สายบุคลาวลรพาพระชรณิคาสีอาานังปัิหานันตุสัพเหติมายาธิสายบุคลาวีระพยาประชาณิคาสีอตานังปริหานันตุสภพอุปริมายาธิสายปุคลาวลรพยาประชาณีคาสีอตานังปริหานันตุสพิคุณีิมายาธิสายอัตภาวปริยาพยาปรณิคาสกีอาานังปริหานันตุสเพปัชิมายา ทีสายะาตภาวะพริยาปนาเวลาพยาประชานิคัสเพียตนังปริหาลันตุสเพอุตรายะทิสายะาตภาวะพริยาปนาเวลาพยาประชานิคัสเพียตนังปริหาลันตุสเพทักขีนายะทิสายะาตภาวะพริยาปนาเวลาพยาประชานิคัสเพียตนังปริหาลันตุสเพปูรัติมายะอันทิสายะา ภาวะปริยาปนาเวลาพระยาประชานิค้สุขียตนังปริหานันตุสเพปัชิมายะอนุทิสายะตภาวะปริยาปนาเวลาพรยาประชานิค้สุขียตนังปริหานันตุสเพปอุตรายะอนุทิสายะตภาวะปริยาปนาเวลาพรยาประชานิค้สุขียตนังปริหานันตุสเพปทักษินายะอนุทิสายจะตภาวะปริยาปนาเวลาพรยาประชานิค้สุขียตนังปริหานันตุสเพหิฮทิมายะทิสายจะตภาวะปริยาปนาเวลาอัพยาประชานิค้สุขียาตังนังปริหานันตุสเพอุปริมายะทิสายะทि สภาวะปริยาปนาเวลาปริยาประชานิการสุพีย์จันทรั้ปนิหารนตุสภาภุรติมายะที่สายยะอิทิโยเวลาปริยาประชานิการสุพีย์จันทรั้ปนิหารนตุสภาปัจฉิมายะที่สายยะอิทิโยเวลาปริยาประชานิการสุพีย์จันทรั้ปนิหารนตุสภาอุตรายะที่สายยะอิทิโยเวลาปริยาประชานิการสุพีย์จันทรั้ปนิหารนตุสภาทักขีนายะที่สายยะอิทิโยเวลาปริยาประชานิการสุพีย์จันทรั้ปนิหารนตุ สภาบริษิทมายาอันทิ่สายอิทิยโวเวลาพยาประชานิคานสุเทพอาจะปริหานตุสภาปัชิมายาอันทิน ini, สายอิทโยเวลาพยาประชานิคานสุเทพอาจาปริหานตุสภาอุตรายาอันทิสายอิทิโเวลาอาเวาพยาประชานิคานสุเทยตรงปริหานตุสภาทักกินายาอันทิสายอิทิโเวลาอภยาประชานิคานสุเทพอาจะปริหานตุ สภาหีดที่มายาที่สายยาอิทธิโยเวลาพยาประชาในค้าสุขียาตนังการิหารนันตุสภาอุปริมายาที่สายยาอิทธิโยเวลาพยาประชาในค้าสุขียาตนังการิหารนันตุสภาุรรทิมายาที่สายยาคูริสาเวลาพยาประชาในค้าสุขียาตนังการิหาร สัพเพปุรัติมัญญาที่สายาปุริสาเวลาพยาปรชานิคาสุคีอาตนังปริหานันตุสัพเพปัจฉิมายญาที่ที่สายาปุริสาเวลาพยาปรชานิคาสุคีอาตนังปริหานันตุสัพเพอุตรายาที่สายาปุริสาเวลาพยาปรชานิคาสุคีอาตนังปริหานันตุสัพเพทักขินายาที่สายาปุริสาเวลาพยาปรชานิคาสุคีอาตนังปริหานันตุสัพเพปุรัติมายญาอนุสายยาภูริสาเวลาพยาปรชานิคาสุคีอาตนังปริหานันตุสัพเพปัจฉิมายญาอนุทิิสสาาายปุรเวล ส,ส,ส,สัพเพปัชชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปรชานิคาสุเกียตรนังปัลิหานันตุสัพเพอุตตะลายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปรชานิคาสุเกียตรนังปัลิหานันตุสัพเพทักคินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปรชานิคาสุเกียตรนังปัลิหานันตุสัพเพปัชชิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปรชานิคาสุเกียตรนังปัลิหานันตุสัพเพอุตตะลายะอนุทิสายะเวลา อริยาเวลารพยาประชาณีคาสุคีตะนังปาริหานันตุสภพทักคินายะอนุทิศายะอริยาเวลาพยาประชาณีคาสุคีตนังปาริหานันตุสพีเหติมายะทิศายะอริยาเวลารพยาประชาณีคาสุคีตนังปาริหานันตุสภพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชาณีคาสุคีตนังปาริหานันตุสภพปุระทิมายะทิศายะอนารยาเวลารพยาประชาณีคาสุคีตะนังปาริหานันตุสภพปชิมายะทิศายะอนารยาเวลาอัพยาปชาณีคาสุคีตนังปาริหานต สภูตัลลายะที่สายะอนาริยาอเวลาพยาปะชาณิคัสุขียะตระนังปริหานตุสัพเพทักขินายะที่สายะอนาริยาอเวลาพยาปะชาณิคัสุขียะตระนังปริหานตุสัพเพปูรัติมายะอนุที่สายะอนาริยาเวลาพยาปะชาณิคัสุขียะตระนังปริหานตุสัพเพปัชชิมายะอนุที่สายะอนาริยาเวลาพยาปะชาณิคัสุขียะตระนังปริหานตุสัพเพอุตัลายะอนุที่สายะอนาริยาเวลาพยาปะชาณิคัสุขียะตระนังปริหานตุสัพเพทักขินายะอนุที่สายะอนารยาเวลาพยาปชาณิคัสตุ สภเเฮติมายะที่สายะอนาริยาเวลาพยาประชานิคาสุขียาตังปริหารันตุสภเออุปริมายะที่สายะอนาริยาเวลาพยาประชานิคาสุขียตันงปาริหารันตุสภเปุรัติมายะที่สายะเทวาเวลาพญาประชานิคาสุขียาตังปริหารันตุสภเปัติมายะที่สายะเทวาเวลาพยาประชานิคาสุขียตันงปริหารันตุสภเอุตรายะที่สายะเทวาเวลาพยาประชานิคาสุขียาตังปริหารันตุสภเทกินายะที่สายะเทวาเวลาพญาประชานิคาสุขียาตัณงปริหารันตุสภเปูรัต พยาประชานิค้าสุขียตนังปัญหาณันตุสเพปัชิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาประชานิค้าสุขียตนังปัญหาณันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเอเวลาพยาประชานิค้าสุขียตนังปัญหาณันตุสเพทักทินายะอนุทิสายะเทวาเอเวลาพยาประชานิค้าสุขียตนังปัญหาณันตุสภพเหติมายะทิสายะเทวาเวลาพยาประชานิค้าสุขียตนังปัญหาณันตุ สเพอุปปริมายาติสายาเทวาเวลาพยาประชานิคาสุคีตันังปริหานันตุสเพปุรัทิมายาติสายามนุษสาเวลาพยาประชานิคาสุคีตันังปริหานันตุสเพปปชิมายาติสายามนุษสาเวลาพยาประชานิคาสุคีตันังปริหานันตุสเพอุตรายญทติสายามนุษสาเวลาพยาประชานิคาสุคีตันังปริหานันตุสเพทักขินายญทติสายามนุษสาเวลาพยาประชานิคาสุคีตันังปริหานันตุ สเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุสย์เวลาพยาประชานิคารสุขียตรนังปัิหาดันตุสเพปัชชิมายะอนุทิสายะมนุสย์เวลาพยาประชานิคารสุขียตรนังปัิหาดันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสย์เวลาพยาประชานิคารสุขียตรนังปัิหาดันตุสเพทักขีนายะอนุทิสายะมนุสย์เวลาพยาประชานิคารสุขียตรนังปัิหาดันตุสภพเหตุที่มายะทิสายะมนุสย์เวลาพยาประชานิคารสุขียตรนังปัิหาดันตุ สเพอุปนิมายะทิสายะมบรรลุษาเวลาพญาประชานิคารสุพียาตั้งป็นิหานันตุสเปอุรัตทิมายะทิสายะวิณีปาติกาเวลาพญาประชานิคารสุพียาตั้งเปตนังปัิหานันตุสเพปปชิมายะทิสายะวิณีปาติกาเวลาพยาประชานิคารสุพียาตั้งป็นิหานันตุ สภเอุตัลายะที่สายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่าสุขีอาตนาการิหาหันตุสเพทักขินายะที่สายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่าสุขีอาตนาการิหาหันตุสเพปุรัติมายะอนุที่สายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่าสุขีอาตนาการิหาหันตุสเพปัชิมายะอนุที่สายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่าสุขีอาตนาการิหาหันตุสเพอุตัลายะอนุที่สายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานิค่าสุขีอาตนาการิหาหันตุ สเพทักขีนายาที่สายะวินิปาติกาเวลาพยาปัญชานิคาสุเทียตนังปัิหาณตุสเพที่มายะที่สยะวินิปาติกาเวลาพญาปัชานิคาสุเทียตนังปริหาณตุสเพอุปนิมายาที่สายะวินิปาติกาเวลาพยาปัญชานิคาสุเทียตนังปัิหาณตุอุเิมาิที่สาพาเลหิจติสาวเาพาชาิมุเทีตังปัาณตงสัพอุปนิาี่สายยาวนจปีติกาวเชาพอปีญะานายะอุปาตังวัญเาตวาอนอุปาิาเานะสันตาวงนิจปาตวกาสเวตาเปัะชาริยาทานัง วัชเชตวะอปาลิยาธานีนวิหิสังวัชเชตวะอวิหิสายะสัเพสตาอเวลิโนหฮนตุมาเวลินสุกินโฮนตุมาทุกขีโนสุขิตตาหนตูมาทุขิตตาติอีเมหิสอัตหาการีหิสัเพสตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตยาติจีเตเจโตสัพพะพยาปะทะปะนิยุทธานหิมุจจตีติวิมุติเมตตาเจโตวิมุติจาติเมตตาเจโตวิมุติเมตตาพัมมวิหะ ล้าภาวนานิสิตาบทที่จุดเก้าเทวตาอุโยมชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขับปัตตาเจนิทุกขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกับปัตตาเจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมิหิสัมปตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาท่าังทนาทานังท่ทันตุสัทธายะสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนา พิอัตตาโหณตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรัปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเตชนะรคกขันบรธรรมิสัพปโสสัพเพพุทธาภรัปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเตชนะรคกขันบรธรรมิสัพปโสสัพเพพุทธาภรัปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเตชนะ อรหันตานันตเตเชนารคกันบรรทามิสัพปสูสเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนารคกันบรรทามิสัพปสูสเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขันบรทามิสัพปสูสเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนารคันบรรามิสัพปสูสเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะ อรหันตานันจะเตชนะละคันมามิสัประสงสัพเพุทธาพรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละคันมรามิสัพรสสัพเพุทธาพรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจัดเตชนะละคันมามิสัประส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะดิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระราตนาไตายด้วยการสวดสาธทาย,ายบทสวดมนต์พระสุภาพรปณิสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธทายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมือ่อนุโมทนาแล้วโปรดอําอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเจ็ทีเรียนยอดเจ็ทีเรียนไว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งงสาร้้ขึน ให้เปี่ยมด้วยนุภาพเาพ่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินขออนุโมทนาบุญนี้ให้กบับหลวงู่มหา,าศสีเจนโท